การออกกำลังกายการเคลื่อนไหวเนี่ยจะกระตุ้นทำให้ร่างกายเนี่ยกลับไปสู่ภาวะสมดุล ออกกำลังกายได้ครับจำเป็นด้วยครับการออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยทำให้ร่างกายทำงานได้ดีขึ้นในทุกระบบทั้งระบบกล้ามเนื้อปอดหัวใจลำไส้การขับถ่ายการไหลเวียนของไตมันจะทำให้มีเลือดไหลเวียนมากขึ้นคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะรับประทานอาหารไม่ได้หรือผ่านการทำคีโมเทอราปีมาเพราะฉะนั้นจะทำให้ร่างกายอ่อนแอการออกกำลังกายการเคลื่อนไหวเนี่ยจะกระตุ้นทำให้ร่างกายเนี่ยกลับไปสู่ภาวะสมดุลปกติได้เป็นคำแนะนำสำหรับคนที่ผ่านการเป็นมะเร็งและอยู่ในระหว่างการรักษาฝรั่งก็จะเรียกว่า cancer survivor นะเราสามารถที่จะออกกำลังกายได้และแนะนำให้ออกกำลังกายไม่ว่าท่านจะอยู่ในภาวะไหนนะสำหรับผู้ป่วยที่อยู่ในระหว่างการรักษาไม่ว่าจะเป็นการให้ยาหรืออะไรเนี่ยถ้าสามารถจะยืนเดินลุกออกจากเตียงได้โดยไม่มีอาการคลื่นไส้อาเจียนหรือมีปัญหาภาวะเรื่องที่ว่าจะเป็นลมหรือสามารถออกกำลังกายได้ครับถ้าเราออกกำลังกายแบบเบาๆก็คือการเคลื่อนไหวนี่แหละครับการเดินการขยับแขนขาอยู่กับเตียงไม่ว่าเราจะนอนเฉยๆแต่ว่าเราขยับแขนขาก็ถือเป็นการออกกำลังกายและทำให้เกิดการเคลื่อนไหวกระตุ้นร่างกายได้สำหรับคำแนะนำในการออกกำลังกายมันขึ้นอยู่กับระยะของการป่วยถ้าเป็นในระยะที่ยังมีอาการมากอยู่เนี่ยการออกกำลังกายก็คือเคลื่อนไหวธรรมดาจะให้ดีที่สุดก็คือเริ่มต้นจากน้อยไปมากอาจจะเริ่มจากการลุกขึ้นยืนลุกนั่งในที่ยืนถ้าเรามีแรงแค่นั้นถ้ามีแรงได้มากกว่านั้นก็เริ่มต้นด้วยการเดินจะเดินมากเดินน้อยหรือว่าก้าวย่ำอยู่กับที่ยกแขนยกขาในขณะยืนอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอันนั้นก็เป็นในระยะแรกแล้วค่อยๆเริ่มไปเรื่อยๆเพิ่มไปทีละนิดทีละนิดอย่ารีบร้อนจนกว่าร่างกายจะอยู่ในสภาวะซึ่งรู้สึกว่าแข็งแรงมากขึ้นส่วนการใช้น้ำหนักก็เริ่มจากน้ำหนักเบาๆจากน้ำหนักแขนหรือขาเองสมมติอยากจะวิดพื้นเราก็แทนที่จะวิดกับพื้นเราก็วิดกับผนังกำแพงเพื่อให้มีการทำงานของกล้ามเนื้อแต่ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆช้าๆประมาณสัก 10% ต่อสัปดาห์อย่าเพิ่มมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นอาจจะเกิดการบาดเจ็บอันนี้บางคนบอกว่ากระดูกจะบางไหมกระดูกจะหักไหมการออกกำลังกายจะยิ่งกระตุ้นทำให้เกิดการสร้างเสริมกระดูกและกล้ามเนื้อนะครับแม้แต่การลงน้ำหนักที่เราเดินลงไปแต่ละก้าวเนี่ยก็จะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างฮอร์โมนขึ้นมาเพื่อเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงขึ้นเช่นยกตัวอย่างบอกว่าไปว่ายน้ำล่ะว่ายน้ำนี่ก็จะได้การทำงานของปอดหรือหัวใจแต่มันจะไม่กระตุ้นทำให้เกิดสร้างเสริมกระดูกและกล้ามเนื้อเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ประเด็นก็คือสำหรับคนที่ผ่านการรักษาโรคมะเร็งแล้วเนี่ยขึ้นอยู่ระยะของโรคระยะของร่างกายถ้าอยู่ในระยะฟื้นตัวแรกๆก็ขยับแค่นิดหน่อยก็พอแต่ถ้าว่าอยู่ในระยะที่เริ่มแข็งแรงขึ้นมาก็เริ่มเดินนะครับแล้วก็พอแข็งแรงเต็มที่แล้วก็เดินให้ได้มากที่สุดหรือถ้าสามารถวิ่งก็วิ่งได้ถ้าหมอไม่ได้ห้ามนะครับแต่ทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเป็นที่ตรงจุดไหนอยู่ในระยะไหนที่สำคัญที่สุดก็คือต้องปรึกษากับแพทย์ที่อยู่ในการรักษาว่าเขาแนะนำให้ทำได้ในระดับไหนการออกกำลังกายเป็นประโยชน์แน่นอนมันจะช่วยสุขภาพจิตและก็สุขภาพกายสร้างภูมิคุ้มกันเพิ่มการทำลายเซลล์มะเร็งที่เกิดขึ้นเป็นประโยชน์กับร่างกายเราเองครับ